ไปโลด
เห็นสองตี้นะ
เอาข้างๆก่อนแล้วกันหรือว่าไง เล่นเล่นฝั่งเนี้ยเล่นฝั่งเนี้ย
ได้ได้ได้
อืม
เล่นฝั่งเนี้ย
ตึกใหญ่ตึก ตึกตึกเหมือนมีแค่ตัวเดียวแล้วก็ลงฝั่งนู้นสี่ตัว
เฮ้ย โอ้ยบนหัวเราก็มีบนหัวเรามา
มีปืนอะไรวะไม่มีปืน
นี่
หมดลูกซองเหมือนเดิมเหรอน้องเอกอ๋อไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย บันไดอยู่ไหนวะ ไม่มีอะไรเลย
ทำไมกูไม่เจอปืนเขียวเลยวะ
กูไม่เจอกูเจอคอร์ดโบเลยเพื่อนกูมีแต่คอร์ดโบเพื่อน
ในไม่มีป่ะ
สวยดิ สวยดิไม่มีกระสุนเลย
เนี่ยมีแต่ ยู เอ็ม พี
วิกเตอร์อยู่ไหนวะ
มีลูกอีกวะอ้วน
ไอ้วิกเตอร์ปะ
ลูกเลย
ลูก ยู เอ็ม พี อ่ะ
มาเจอแล้ว
มี
เฮ้ย
ขอหน่อยดิ
ไม่มีปืนเพื่อนไม่มีปืน
ยู เอ็ม พี ใช้ลูกอะไรคะ
ซ่อมมีคนอยู่ในข้างบนดาว
ยู เอ็ม พี ไม่ได้ใช้ลูกส้มนะอ้วน
อ๋อไม่มีละ ยู เอ็ม พี
นี่ลูกเขียวเนี่ย เฮ้ย
ตรงไหนคะอ้วน
โอ้วงวงดูวงดิ
ชั้นสอง
โอ้ยตุนระเบิดกระเด้งออกระวังตุน
เฮ้ย
อยู่อยู่ชั้นสองฝั่งนู้นดาว
ใช่ใช่อยู่ฝั่งนี้
อยู่ชั้นหนึ่งอะฝั่งมันเห็นอยู่ชั้นหนึ่งเสียงเหมือนชั้นหนึ่งเลยอะ
กูกลัวไปกูแตกว่ะ
Watch out!
อยู่ชั้นหนึ่งเหรอเพื่อน
เจอแล้วเหรอ
Watch out!
อะไรวะ
Watch out!
ชั้นหนึ่งอะชั้นหนึ่ง
เพื่อนเพื่อน
เออ
ไม่ใช่
อยู่ไหนนะเอก
วงมาวงมาวงมาอยู่ชั้นล่าง ไม่รอดวงแน่
ไปแล้วเพื่อนโชคดี
วิกซอวิ่งมาวิกซอ
กูเข้าวงก่อนเลยนะ
เฮ้ย มันมันมันวิ่งทันวงอยู่ วิกซอตายอะเพื่อน เฮ้ยเหมือนข้างหลังจะมีเผยเพื่อน
อืมเพื่อนยิงแล้วเพื่อนยิงแล้ว
กูตายแน่กูตายแน่ ทำยาก่อนเลย ไปต่อไปต่อ เฮ้ยอีซอกูโดนแล้ว
อืม
เพื่อนโดนแล้วเพื่อน
มันโดนโดนกูเยอะแล้ว โดนกูเยอะแล้วล่ะ
จัดไป
ไม่ปั๊มยาสวย
ตายปะ
อีซอกูออกไปเลยวะ ไอ้ตรงนี้มีลูกเขียวปะ
นี่ปืนอะดิ
โอเคโอเค
เอ้ยกล่องเต็มเลยเหรอน้องอ้วนเอาข้างหน้าเหรอ นึกว่าคน
เออ สวยฮะ
เฮ้ยตุนมีปืนห้านี่นะ
ใช่เหรอ
เออนี่มีมินิกับมินิกับสกา มินิไม่ได้เก็บมินิไม่ได้เก็บ มาเร็วน้องเอกคูณแปดด้วย
มีปืนละมีปืนละ
มีคาด้วยนะ ผมมีแล้วใช่ปะ
นู้นอยู่ฝั่งนู้น
Marked a location.
คุณแปดยิงได้
เออคนแปลกมันเล่นอยู่อ่ะ
ในกล่องเห็นปะเก็บไม่ได้เก็บมา
ไหนวะ ไม่เป็นไรไม่เอาดีกว่า นี่มันต้องข้ามมาว่าปะ
เฮ้ย มีคนอยู่ตรงนี้
Marked a location.
บอทน้องใส่ชุดผีเสื้อไม่รู้ดีแต่ว่ามันวิ่งหนีไปได้ อยู่ข้างหลังอะ
ข้างหลังยิง
เฮ้ยระเบิดใครอะ
ข้ามสะพานมาแล้ว สองตัว
เฮ้ยโอ้โห
เขายิงเขายิงไอ้ตัวเมื่อกี้เนี่ยไม่เกี่ยวนะ
รอตรงนั้นเลยรอรอนั้นเลย
ตุนไหนเหรอตุน
Marked a location.
แต่ตรงบ้านหมดแล้วเหรอบ้านแตกเหรอ
บ้านกระท่อมนี่ใช่ป่ะตายแล้วน้องเอกน่าจะบอท
ไม่บอดนะของเต็มเลย
เหรอ
มันวิ่งมาไม่ได้ทันเอ้ยมันวิ่งมาช้าเขาแล้วอยู่ข้าง
สามอ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บสวย
น็อกน็อกน็อก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพื่อนมันอยู่ไหนอะคะ ชูได้ปะพี่โซผมชูได้ปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นวะ อุ้ยหลังรถหลังรถหลังหน้าเลยหน้าเบอร์หนึ่งอ่ะไอ้ปูนหน้ามึงเลย
อันนี้เขาซ้ำนะอันนี้เขาซ้ำ
หน้ามึงเลยตัว
ดาวชุบได้ไหมขอขอคำให้
เนี่ยเนี่ยมันยิงอยู่เนี่ยมึงเห็นปะ
เห็นอ๋ออยู่บนสะพาน
ปั๊มปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนไม่เสี่ยง เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบวงอยู่ที่เรา
เหลือแค่นี้ใช่ไหมเหลือแค่นี้ เหลือตัวเดียว
อยู่ไหนอ๋ออยู่บนข้างบน อยู่ข้างบนอ่ะข้างบนอันขวาดาว สวย อีซี่
หามันไม่เจอ
โอ้